สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยงกุ้งแล้วก็มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการ ช้อนลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ กุ้งที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นกุ้งก้ามกรามระยะไข่ดำนะครับ ที่สามารถ เคลียร์ไข่ออกมาเป็นตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการช้อนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการช้อนลูกกุ้ง ก้ามกรามเอาไปเลี้ยงนั้นช้อนอย่างไรนะครับ กุ้งกุ้งก้ามกรามก็จะ ชอบเล่นแสงนะครับนี่ฮะเราก็จะเปิดกระเบื้องประมาณนี้นะฮะ เวลามีแสงน้อยๆมันก็จะมาออตามแสงนะครับ เพื่อนๆจะ สังเกตดูนะครับจะมี ลูกกุ้งอยู่นะครับลอยอยู่ข้างหน้านะครับแต่อันนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ากล้องผมไม่ มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับก็จะใช้สวิงนะครับ เป็นสวิง ช้อนลูกกุ้งโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าใยแก้วนะครับ แล้วก็ทำการเย็บ ช้อนเป็นสวิงก็ช้อนวนไปวนมาอย่างเงี้ย ลูกกุ้งก็จะเข้าไปในสวิงนะครับ ช้อนได้แล้วครับเนี่ยเนี่ย ก็จะมีตัวกุ้งนะฮะตัวเล็กๆนะครับเนี่ยประมาณประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้ประมาณสัก ครึ่งช้อน กินข้าวนะครับ เราจะใช้ช้อนกินข้าวตวงนะครับ อ่างนึงก็ใส่ประมาณสัก สามสี่ช้อนกินข้าวนะครับ นี่ได้ประมาณครึ่งช้อน แต่อย่างนี้เรา ได้ใส่ไปบ้างแล้วเมื่อวานนี้มันได้ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ อ่างนึงเราจะใส่ประมาณสัก สามช้อนถึงสี่ช้อนนะครับ ไม่พอเราก็เลยเอามารวมกันนะครับ แต่ปกติไม่ควรเอามารวมกันนะครับ ตัวกุ้งจะไม่ค่อยเสมอ แต่อันเนี้ยเวลามันน้อยเกินไปเราก็ต้อง ย้ายมารวมกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะเปลือง น้ำนะครับทำไรอ่างก็เปลืองน้ำนะครับ นี่ก็ช้อนอีกรอบนะครับ ช้อนประมาณสักสามสี่รอบก็หมดแล้วครับเพราะว่าลูกกุ้งมันจะมาออตามแสงนะครับ ช้อนง่ายครับ เพื่อนๆเห็นนะหมดแล้วครับ ได้น้อยละนะครับ ก็เอามาใส่รวมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยาก รับชมคลิปอย่างต่อเนื่องก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ เพราะว่า เราก็จะสอนวิธีการเพาะกุ้ง แนะนำวิธีการเพาะกุ้ง เพาะยังไง เลี้ยงยังไงนะครับ ครับ ลูกกุ้งก้ามกรามเมืองเหนือก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ